ครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็มีหลายๆ ท่านถามเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ หรือเพื่อนๆ เกี่ยวกับเรื่องทางด้านความเชื่อ ศาสตร์ทางด้านความเชื่อนะครับ ที่เรามักจะเห็นหรือเป็นกระแสข่าวทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอดูอาจารย์ หรือร่างทรงนะครับ ไม่ว่าสายไทยสายจีนสายแขกนะครับ หลายๆ ท่านถามมาว่าประเทศอื่นเขามีไหม ประเทศอื่นเขาเป็นเหมือนประเทศเราไหมในโลกนี้นะครับ จากที่ผมไปหาไล่ดูตามคลิปต่างๆ หรือไปหาข้อมูลมานะครับ มันมีเยอะมากนะครับ มันมีเยอะ มีหลายประเทศนะครับ เพียงแต่ว่าเราน่ะไม่ได้ไปเห็น สมัยก่อนคือเราไม่มีภาพไม่มีคลิปอะไรให้เราได้ดูได้เห็น เราก็ไม่ได้เห็น เราไม่ได้ดูกัน แต่สมัยทุกวันน่ะ ถ้าท่านอยากรู้นะครับ เข้าไปดูใน TikTok หรือดูใน YouTube ได้นะครับ ผมยกข้อกล่าวอ้างมาเอาข้างๆ บ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอินเดียนะครับ ก็จะมีคล้ายๆ กับบ้านเรานะครับ ในรูปแบบของร่างทรง ร่างพระแม่นะครับ ร่างของพ่อ องค์พ่อองค์อะไรต่างๆ นะครับ ในเขมรก็มี ที่ลาวก็มีนะครับ พม่าก็มี เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่มีคลิปดู เราไม่ได้เห็น เพราะเราไม่ได้เดินทางไปประเทศเขาหรือบ้านเมืองเขานะครับ มันเลยทำให้เราไม่ได้เห็น เราเห็นแค่ในบ้านเราที่เป็น เพราะประเทศทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นมาน่ะ มันเกิดมานานแล้วบนโลกนี้ สมัยโบราณสมัยก่อนนะครับ ไม่ว่าประเทศไหนนะครับ ทั่วทั้งโลกนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วจะทันสมัยเลยนะครับ มันก็เกิดมาในรูปแบบคล้ายๆ กับที่เราเห็นนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็เหมือนประเทศเรา เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่มีการแพทย์ ยังไม่มีความทันสมัยทางด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมา แล้วผู้คนสมัยโบราณสมัยก่อนนะเขาอยู่กันมายังไง เขาสืบทอดกันมายังไง ทางพึ่งก็เหมือนที่เราเห็นในศาสนาพุทธนะครับ ก็ก่อนพระพุทธเจ้าที่จะมาแสดงธรรมนะครับ ก็จะมีพวกพราหมณ์ พวกปัญจวัคคีย์อะไรต่างๆ นะครับ ที่เรามักจะได้ยินศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดูนะครับ ก็จะมีพวกนี้นะครับ ที่ทำให้คนเราได้มีที่พึ่ง ยามเจ็บไข้ได้ป่วย หรือยามมีปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็จะต้องไปพึ่งนะครับ หมอผีพ่อมดแม่มด ในสมัยโบราณหรือหมอยา หมอธรรมในการที่จะ มารักษาเราหรือมา ช่วยเหลือเรานะครับ เพราะฉะนั้น มันน่าจะมีในหลายๆประเทศเหมือนกับบ้านเราเหมือนกัน ซึ่งทุกวันเราก็เห็นคลิปนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เข้าไปดู ถ้าเราเข้าไปดู เราจะเห็นนะครับ หลากหลายประเทศ แม้กระทั่ง สายจีนเลยม้าทรงร่างทรง นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูเนี่ย มันจะมีเยอะมากนะครับ และถ้าเราเห็นในคลิปเราดูในภาพเนี่ย ต่างประเทศหรือประเทศอื่นเนี่ย ดูแล้วมันน่ากลัวยิ่งกว่าประเทศเราเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นทางแอฟริกาทางอะไรเขาก็มีหมอผี มีพ่อมดแม่มดเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ตอบคำถามจากหลายๆท่านที่ถามเข้ามานะครับ ว่าเขามีเหมือนกันกับบ้านเราไหม มีครับ อยากรู้อยากดูข้อมูลเพิ่มเติม เข้าไปดูใน YouTube ได้ นะครับ พิมพ์เข้าไป ท่านก็จะได้เห็น อันนี้ผมเอาข้อมูลส่วนหนึ่งมาจาก YouTube มาจาก TikTok นะครับ มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ว่ามันไม่ได้มีแค่ในบ้านเรา หรือประเทศเราประเทศเดียวเกี่ยวกับร่างทรงหมอดูอาจารย์ แต่ส่วนประเทศอื่น เขาจะ เชื่อศรัทธา หรือขั้นรูปแบบงมงายหรือเปล่า อันนี้ ผมไม่ได้มีข้อมูลในตรงนั้นมา แต่มาตอบคำถามว่ามันมีไหม มีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ